สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาดูขั้นตอนการปรับผิวส้มนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราจะให้ดู การเปรียบเทียบคร่าวๆนะครับผม จะเห็นได้ว่าไฟสีขาวเนี่ย จะค่อนข้างไม่ชัดและไม่คมนะครับก็อันนี้ก็เป็นชั้นของแลกเกอร์นะครับผมอันนี้เป็นชั้นแลกเกอร์ที่เป็นชั้นส่วนเกินนะครับผมทีนี้ขั้นตอนการปรับผิวส้มของร้านเครื่องเซรามิกของเราเนี่ยก็จะมีการใช้เครื่องนะครับมาขัดเพื่อที่จะกดทำให้ชั้นแลกเกอร์เนี่ยลงไปเสมอเท่ากันนะครับผมจากที่เป็นขรุขระขรุขระแบบนี้เป็นคลื่นๆนี่ครับก็จะเกิดความคมชัดขึ้นนะครับผมอันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคันนี้เป็นรถยุโรปนะครับผมเป็น BM นะครับ เรื่องคุณภาพสีไม่ต้องถามเลยยิ่งเป็นปีเก่าๆเงี้ยคุณภาพสีค่อนข้างดีมากเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าดูแลรถดีมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับว่าการปรับผิวส้มนี้เป็นยังไงนะครับแต่ขั้นตอนที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี่ยเป็นขั้นตอนการติดเทปนะครับผมเพราะว่าการขัดปรับผิวส้มเนี่ยไม่ใช่ว่าเราถือเครื่องมาแล้วก็ขัดอยากขัดแบบไหนก็ขัดได้เลยนะครับก็จะมีการปกป้องส่วนที่เป็นมุมเป็นโค้งต่างๆนะครับอย่างมุมแบบนี้นะครับเราก็จะไม่สามารถจะขัดได้เราก็จะขัดไปพื้นที่กว้างเท่านั้นนะครับพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้จะสามารถขัดได้นะครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่เป็นสันแบบนี้เป็นสันเป็นเหลี่ยมเนี้ยเราจะเอาเครื่องมาวางแล้วเราจะลงไปนี่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องแบ่งสัดส่วนของการขัดให้มันสมกับสรีระของรถด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับการปรับผิวส้มนะครับผมว่ามันจะชัดขึ้นแล้วมันจะต่างกันยังไงนะครับ ครับและนี่ก็คือการขัดปรับผิวส้มนะครับผม คือเพิ่งเริ่มขัดกันเลยนะครับผมการขัดเนี่ยเราก็จะมีการแบ่ง passing ในการขัดนะครับ เราก็จะแบ่ง part ในการขัดอย่างเช่นตัวอย่างการนี้ตอนนี้เราขัดไปแค่เพียงแค่1 part เท่านั้นเองนะครับผมก็จะให้ช่างเขาเช็ดนะครับเลยมาดูกันว่าความต่างหรือความแวววาวมันต่างกันยังไงนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวใกล้ๆกันนะครับอันนี้คือ part แรกนะจะเห็นได้ว่าผิวส้มนะครับจากเดิมๆที่เป็นขรุขระแบบนี้ เดี๋ยวไม่รู้ชัดหรือเปล่านะเป็นเนื้อที่เป็นขรุขระแบบนี้ครับ เราก็จะทำการขัดให้มันเกิดความคมชัดขึ้นนะครับเห็นไหม ฮะอันนี้ข้างในที่ปรับผิวส้มนะครับอันนี้ดูไฟสีขาวตรงนี้นะไฟสีตรงกลางนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนไป เพราะว่าอยู่ส่วนที่เป็นข้างนอกเห็นไหมฮะ ว่ามันมีความขยิกขยิกนะครับเป็นคลื่นๆนะครับแต่พอมันเข้ามาในวงที่เราขัดไปแล้ว เห็นไหมฮะ ความเป็นขยิกขยิกมันน้อยลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับผมเห็นไหมฮะชั้นสีมันต่างกันนะเห็นชั้นที่เป็นคลื่นคลื่นคลื่นนะครับด้านนอกของสีเขียวนะครับที่เราตีกรอบไว้นะครับพอเราเลื่อนไฟเข้ามา อยู่ในกรอบนี่พูดไหมครับความคมชัดสูงขึ้นทันทีเลยนะครับนี่คือการขัดแบบปรับผิวส้มนะครับแค่ passing ที่1เท่านั้นนะ ครับตอนนี้ก็เป็นการขัด passing ที่ 2 แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเกิดความต่างมากขึ้นกว่าเดิมมากแค่ไหนนะครับโอ้อันนี้ขนาดไกลๆยังเห็นเลยนะครับนี่ดูง่ายๆเลยดูมือผมนี่ มือผมโอ้โห นะฮะภาพสะท้อนในนี้นะครับกับ ไฟด้านนอกนะครับ ไฟด้านนอกตัวรถดูนี้ชัดกว่านะครับเห็นไหมไฟด้านนอกรถที่เป็นขยึกขยึกนี้พอเลี้ยวเข้ามานี้ปุ๊บ โอ้โหเงี้ยมีความคมชัดสูงขึ้นทันทีเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นการปรับผิวส้มนะครับไม่ทำให้สีรถบางเลยนะครับผมรับประกันเลยนะครับเพราะว่าการขัดปรับผิวส้มเนี่ยถ้าได้ช่างที่ชำนาญการนะครับมีประสบการณ์ใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องนะครับความสวยแบบนี้รับประกันเลยว่า ไม่เป็นอันตรายต่อผิวรถแน่นอนนะครับเพราะว่าการขัดผิวส้มเนี่ยเราไม่ได้ขัดเอาชั้นเลกเกอร์ขัดทิ้งไปนะครับผมส่วนที่เห็นเป็นเศษๆเป็นผงๆเนี่ยก็คือน้ำยาขัดนะครับเป็นน้ำยาขัดเพราะว่าลักษณะน้ำยาขัดก็เป็นสีขาวแล้วก็โดนเครื่องขัดก็เกิดความร้อนนะครับผมส่วนผิวส้มที่มันบางลงไปได้หรือชั้นแลกเกอร์ที่มันบางลงไปได้เนี่ยความร้อนเนี่ยมันกดให้ชั้นแลกเกอร์มันเกลี่ยไปเท่ากันนะครับไม่ได้ cutting ชั้นสีรถหรือชั้นแลกเกอร์เราออกไปเลยนะ ดูอีกทีใกล้ๆครับผม นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับเห็นขยึกขยึกไหมขยึกขยึกไหมเข้ามา อยู่ในสี่เหลี่ยมปั๊บโอ้โหตรงเปี้ยะนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ ดู before อีกทีหนึ่งนี่ครับนี่ before ชั้นแลกเกอร์ของเรานะ จะเป็นคลื่นๆไหมฮะแล้วก็เปรียบเปรยเหมือนผิวส้มนะ พอเป็น after หลังจากขัดไป part ที่ 2 นี่แบบนี้เลยนะครับ